เด้อ พนมมือไว้เด้อ สิลงติ๊กต็อกเด้อ พนมมือไว้ เจริญสุขเจริญพร ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม 2567 อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนม เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต 1 พร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญญาเขตสามัคคีและวัดในเขตดูแล ประกอบไปด้วยวัดหัวบึงทุ่ม วัดราชกิจศิลาเหล็ก ที่พักสงฆ์ป่าสุริโย วัดหัวดอนใหญ่ วัดเทพนิมิตหัวดอนน้อย วัดดงคราม สวนสมเด็จพุทธาจารย์ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในเขตปกครองของคณะสงฆ์ตำบลธาตุพนมเขต 1 มีพระครูสุตตเจติยานุรักษ์เป็นเจ้าคณะตำบลธาตุพนม ได้นำน้ำดื่ม 30 โหล ผ้าไตรสองไตรมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพ ขอให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุและก็ส่งดวงวิญญาณพ่อใหญ่อวน ขยอม ผู้วายชนม์ โดยพร้อมเพรียงกัน
เจ้าภาควัดเทพนิมิตก็ได้เดินทางมาถึงบ้านงานแล้วนะครับ แต่จากนั้นก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ญาติพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ชาวบ้านน้อยบ้านใหญ่ บ้านเกษตรสมบูรณ์ก็ดีนะครับ บ้านดงขามก็ดี ตอนนี้ก็มีหลายหมู่บ้านนะครับ เดินทางมาเพื่อที่จะร่วมในพิธีทางพระพุทธศาสนากับทางเจ้าภาพของเรา สำหรับตอนเย็นวันนี้ก็มีพิธีสวดพระอภิธรรมด้วยนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ
บ่ได้ เอาไปพี่ก่อนได้ ถ่ายรูปก่อนได้
แค่นี้นะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็มาถึงบ้านงาน เพื่อทำพิธีทางศาสนานะครับ ก็มีการไหว้พระรับศีล อาราธนาพระคุณเจ้าสวดมาติกา สวดบังสุกุล สวดยอดมุกนะครับ มื้อนี้สวดอภิธรรมนำว่าซั่น สวดอภิธรรมนำ มื้อนี้สอบงานว่าซั่น แม่สาระ แม่สาระรับประกันว่าซั่น หมาเป็นอยู่ได้ว่าซั่น เพิ่นน่ะบ่ยังมัน ตอนนี้เขาก็ นิมนต์ ท่านพระครูมาเพิ่นในสวดอภิธรรมนำนะครับ มา ทางเจ้าภาพก็ว่าเพิ่นสวดได้อยู่ นะครับ สวดได้อยู่เพิ่นบ่ได้ซ่องนะครับบ่ซ่องก็สวดได้อยู่นะครับ
89 ปีนี้ก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้คณะสงฆ์ในพิธีสี่รูปมาเป็นเนื้อนาบุญและพิเศษพระครูสุตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมได้นำน้ำดื่ม30 โลผ้าไตรหนึ่งไตรสวดสังเวคคาถาเพื่อบอกกล่าวดวงวิญญาณคุณพ่ออุวันขยอมผู้วายชนให้รับรู้รับทราบและมารับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้ด้วยเถิด หันธรรมยังสังเวคาปริกิตนาปทัญจาปนามาเส อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบธัมโมจะเทสิโตอันหนึ่งพระธรรมพระตถาคตเจ้าทรงแสดงแล้วนิยานิโกเป็นไปเพื่อนำสัตว์ออกจากทุกข์อุปสานิโกเป็นไปเพื่อความสงบระงับใจปรินิพพานิโกเป็นไปเพื่อความดับทุกข์สัมโพธคามีให้ถึงความตรัสรู้สุขตังปเวทิโตพระสุคตเจ้าทรงประกาศแล้วมายันตังธัมมังสุตวาเราทั้งหลายได้ฟังแล้วซึ่งธรรมนั้นเอวังชานามาจึงรู้อย่างนี้ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความแห้งใจ ความพิไรรำพันความไม่สบายกายความเสียใจและคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อภิเยหิสัพพโยโคทุกโข ความประสบพบเห็นสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ยามปิสังนาลาปฏิตังปิทุกขังปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นสมหวังก็เป็นทุกข์สังกิเตนะปัจจุปาทานาขันธาทุกขังโดยย่อการยึดขันธ์ห้าว่าเป็นเราก็เป ทุกข์ เสยยะถิตัง มีอย่างไร รูปูปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือรูป เวทนูปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ เยสัง ปริญญายะ กะระมะโน โส ภะคะวา เอวัง พะหุลัง สาวเก วิเนติ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังดำรงพระชนม์อยู่ ย่อมแนะนำสาวกทั้งหลาย เพื่อให้รู้ซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งหลาย อย่างนี้เป็นอันมาก เอวัง ภาคา จะ ปะนัสสะ ภะคะวะโต สาวเกสุ อนุสาสเน พะหุลัง ปะวัตตติ ก็และคำพร่ำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีส่วนอย่างนี้ เป็นไปมากในหมู่สาวกทั้งหลายว่า รูปังอนิจจัง รูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปมิใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนามิใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญามิใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารทั้งหลายมิใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณมิใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่ใช่ตัวตน ดังนี้แล ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมหาราชิกา เทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง พรหมกายิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมปริสัชชาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง พรหมปริสัชชานั เทวานัง สัททัง สุตวา พรหมปโรหิตา เทวา สัททมนุสสาเวสุง พรหมปโรหิตานัง เทวานัง สัททัง สุตวา มหาพรหมาเทวา สัททมนุสสาเวสุง มหาพรหมานัง เทวานัง สัททัง สุตวา ปริตตาภาเทวา สัททมนุสสาเวสุง ปริตตาภานัง เทวานัง สัททัง สุตวา อัปปมาณาภาเทวา สัททมนุสสาเวสุง อัปปมาณาภานัง เทวานัง สัททัง สุตวา อาภัสสราเทวา สัททมนุสสาเวสุง อาภัสสรานัง เทวานัง สัททัง สุตวา ปริตตสุภาเทวา สัททมนุสสาเวสุง ปริตตสุภานัง เทวานัง สัททัง สุตวา อัปปมาณสุภาเทวา สัททมนุสสาเวสุง อัปปมาณสุภานัง เทวานัง สัททัง สุตวา สุภกิณหกาเทวา สัททมนุสสาเวสุง สุภกิณหกานัง เทวานัง สัททัง สุตวา อสัญญีสัตตาเทวา สัททมนุสสาเวสุง อสัญญีสัตตานัง เทวานัง สัททัง สุตวา เวหัปผลาเทวา สัททมนุสสาเวสุง เวหัปผลานัง เทวานัง สัททัง สุตวา อวิหาเทวา สัททมนุสสาเวสุง อวิหานัง เทวานัง สัททัง สุตวา อัตตปาเทวา สัททมนุสสาเวสุง อัตตปานัง เทวานัง สัททัง สุตวา สุทัสสาเทวา สัททมนุสสาเวสุง สุทัสสานัง เทวานัง สัททัง สุตวา สุทัสสีเทวา สัททมนุสสาเวสุง สุทัสสีนัง เทวานัง สัททัง สุตวา อกนิฏฐกาเทวา สัททมนุสสาเวสุง เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง อุทธัง อโธ จะ ติริยัญจะ อสัมภาทัง อเวรัง อสัปปาตัง ติฏฐัญจะรัง นิสินโน วา สยาโน วา ยาวะตาส วิคะตะเมโธ เอตัง สติง อธิฏฐายะ พรหมเมตัง วิหารัง อิธมาหุ ทิฏฐิญจะ อนุปคัมมะ สีละวา ทัสสะเนนะ สัมปันโน กาเมสุ วิเนยยะ เกตัง นะหิ จาตุ กัปปะสยัง ปุนะเรตีติ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวายะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข ขอดวงวิญญาณคุณพ่ออูวัน พยอม อายุ 89 ปี อาตมาพระครูสง่าเด้อ มื้อนี้ได้ทราบข่าวการล่วงลับดับขันธ์ของพ่อใหญ่อูวัน พยอม ขี่รถผ่านมา ผ่านเต็นท์ ผ่านเฮือนไปก็เลยได้น้ำดื่มมาซอยบำเพ็ญกุศลศพ 30 โหล ผ้าไตรหนึ่งไตร บ่มีไผนิมนต์ดอก มาเอง สบาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและนำข่าวสารการตั้งศพมาเป็นกุศล และพระสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญแต่ละคืน พี่น้องป้องปายบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะ พระครูก็มาซอยอีกแฮงหนึ่ง บุญกุศลที่พ่อใหญ่สั่งสมอบรมมาตั้งแต่เยาว์วัยจนถึงวาระสุดท้าย แล้วก็ต่อบุญต่อกุศลให้ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้ไปถึงดวงวิญญาณของพ่อใหญ่ ให้รับรู้รับทราบและมารับส่วนบุญส่วนกุศล ในคราวครั้งนี้ และไปเกิดดีถึงสูงในสัมปรายภพภายภาคหน้าโน้นเทอญ
ไม่ได้เสีย
มานั่งใกล้ๆกันนะ ใกล้ๆ ไปเขียนชื่อพระครู พระครู เจ้าอาวาส เดี๋ยวไปทำบุญนำ คุณหันหน้าไปทางคุณ
หันหน้าไปที่
หันหน้าไปทางคุณ